สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครูน้อยจะพามาดูบอนสีที่ครูน้อยเอาออกมาจากตู้อบนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูว่าสมมติว่าช่วงเช้าๆเนี่ย ถ้าเราเอาบอนสีออกมาจากตู้อบ แล้วเราก็ทิ้งไว้ทุก ทั้งวัน ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เหมือนกับที่ครูน้อยบอกว่า เวลาเพื่อนรับบอนสีไปแล้ว ไปรับในช่วงกลางวัน แล้วก็แกะออกจากกล่องเลย แล้วมาทิ้งไว้ข้างนอก มันอาจจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่อยากให้มีลักษณะแบบนี้ ก็แนะนำให้แกะกล่องในช่วงตอนเย็นๆหรือตอนกลางคืนนะคะ นี่ทีนี้พอบอนสีลักษณะเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เรามีวิธีการแก้ ครูน้อยจะทำแบบนี้นะคะ จริงๆต้นนี้ที่ครูน้อยเอาออกมาจากตู้อบเมื่อวานตอนเช้านะคะ ครูน้อยตั้งใจจะมาเปลี่ยนกระถางค่ะ เพราะว่าต้นมันสูงแล้ว อันนี้คือเรนูนครนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเรนูนครเป็นไม้ด่างสวยนะคะ เนี่ย จริงๆใบสวยมากเลยเนี่ย เหี่ยวซะเลย แต่ครูน้อยก็ไม่เสียใจนะคะ ครูน้อยมีวิธีการแก้ ครูน้อยจะทำแบบนี้นะคะ จะตัดยอดเลยค่ะ เนี่ย อันนี้ต้นขนาดนี้นะคะ ครูน้อยจะตัดใบทิ้งเลยค่ะ อันนี้กรรไกรนี่ครูน้อยเช็ดแอลกอฮอล์แล้วนะคะ เนี่ย เนี่ย ครูน้อยจะตัดให้เหลือแต่ตอแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่ง ครูน้อยจะมาให้ดูนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ บอนสีที่วันนี้ครูน้อยเอามาให้ดู ครูน้อยทำวิธีนี้หมดเลยนะคะ ครูน้อยตัดยอดหมดเลย เพื่อนๆลองย้อนไปดูคลิปที่ครูน้อยตัดยอดบอนสีนะคะ ต้นนี้คือชายชนค่ะ ครูน้อยตัดยอดมาเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ต้นนี้กระถางนี้มีสองต้น ครูน้อยตัดยอดหมดเลย ตอนนี้แค่เดือนเดียวนะคะ เนี่ย ครูน้อยจดไว้ ครูน้อย ตัดยอด อ่า วันที่สิบห้านะคะ เนี่ย สิบห้ากรกฎาคมนะคะ ครูน้อยตัดยอด ตัดนี่ตัดเหลือแต่ตอเลยนะคะ เนี่ยผ่านไปหนึ่งเดือนเศษๆ เนี่ยสูงใหญ่มากแล้วก็ใบแข็งแรงด้วยนะคะ เนี่ยกัดสีสวยเลย อันนี้คือต้นแรกที่ครูน้อยตัดยอดนะคะ ให้ดูว่าเวลาเราตัดยอดแล้วมันเกิดอะไรขึ้น อีกต้นหนึ่งค่ะ ไม้ตระกูลไก่นะคะ เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ตัดยอดเหมือนกัน ตัดไม่เหลือเลยนะคะ เหลือแต่ตอเลยเนี่ย อันนี้ เนี่ยจดไว้เหมือนกัน ตัดยอดไปเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะคะ สิบห้าสิงหาคมก็ได้หนึ่งเดือน อันนี้ยังไม่สิ้นเดือนก็เดือนเศษๆนะคะ เนี่ย เนี่ยกัดสีสวยมากแล้วกัดสีทุกใบนะคะ เพราะว่า ต้นแก่แล้ว มีหัวแล้วนะคะ อ่ะอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เล็กหน่อยนะคะ ต่อไปต้นนี้ใหญ่เลยค่ะ เนี่ย เนี่ยมีไม่รู้กี่ต้นเลยสามต้นสี่ต้น ช่วงที่ตัดยอดนะคะ เนี่ยตัดยอดวันที่สิบห้าสิงหาไอ้กรกฎาคมเนี่ยมันมีหน่อโผล่มานิดนึง ตอนนี้ก็แตกมาเป็นต้นหมดเลยเนี่ย แล้วกัดสีสวยมากเลย นี่นะคะ แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ บอนสีต้นไหนมันมีปัญหา หรือต้นมันสูงมันยาวเพื่อนๆทำแบบนี้เลย เพื่อนๆลืมๆตัดแล้วก็ลืมๆปล่อยทิ้ง ปล่อยขว้างรดน้ำบ้างไม่รดบ้างกันแล้วแต่นะคะ ผ่านไปเดือนหนึ่งได้สวยขนาดนี้เลยค่ะเนี่ย ตอนที่ตัดครูน้อยตัดหมดเลยนะคะ เพื่อนๆลองย้อนไปดูคลิปที่ครูน้อยตัดยอดบอนสี นะคะ เนี่ย ต้นนี้เหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นมาจะไม่สูงเหมือนเมื่อกี้นะคะ ขึ้นมาจะสวยเลย แต่ครูน้อยจะเปลี่ยนกระถางสักหน่อยเปลี่ยนดินด้วย เพราะว่าอันนี้ดินมันนานแล้วไม่มีปุ๋ยแล้ว แต่ครูน้อยจะไม่รื้อรากนะคะ แค่เปลี่ยนกระถางเฉยๆ เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่จะไม่รื้อรากไม่งั้นมันจะบอบช้ำ นี่นะคะ ให้เพื่อนๆดู การตัดยอดบอนสี ไม่ทำให้บอนสีตายนะคะ แต่จะกระตุ้นให้บอนสีแตกยอดใหม่ แล้วก็จะสวยงามกว่าเดิม แล้วถ้าเกิดใบมันกัดสีแล้ว ยอดใหม่ที่เกิดมาก็จะกัดสีนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ผ่าหัว มันไม่ได้เกิดมาเป็นลูกใหม่นะคะ แต่มันเป็นยอดที่ เกิดมาจาก หัวเดิมนะคะ นี่ ต้นนี้ชายชนนี่เป็นแม่พันธุ์ได้เลย ตอนนั้นยังต้นเล็กๆเลยนะคะ เนี่ยน้อยไม่ได้แยก ตอนแรกว่าจะแยกเออตัดยอดไปก่อน ตอนนี้สามารถปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยค่ะ เนี่ย อันนี้คือชายชนนะคะ ชายชนพันธุ์นี้จะ เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็โตเร็ว เพราะว่ามันจะมีใบสีเขียวมาก จะสูง จะสูงเร็วเลย อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดู ต้นนี้เหมือนกันเนี่ย แววมยุราเนี่ย ต้นสูงมาก เดี๋ยวครูน้อยจะ ตัดยอดนะคะ เพราะว่า ต้นเริ่มเลยนะคะ จะตัดยอด อ่ะ อย่าลืมเข้ามาแวะชมครูน้อยบอนสีนะคะ แล้วครูน้อยจะมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ